ลงเสียงสารคดีท่องเที่ยวต้องทำเสียงแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพูดได้พูดดีกับเทคนิคการพูดและก็การฝึกเป็นพิธีกรแบบง่ายๆบายโซนิวนะคะวันนี้ค่ะก็มีงานงานหนึ่งที่นิวได้รับปอบหมายเนาะคือการทำเ,เป็นสารคาดีท่องเที่ยวนะคะสารคาดีท่องเที่ยวก็คือว่าการพาเที่ยวในสถานที่ต่างๆให้ความรุนนิดหน่อยนะคะเป็นการลงเสียงแบบสบายๆนะคะซึ่งวันนี้นิวก็จะมีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ชมกันคะ่ะไปชมกันเลยไปชมกันเลยค่ะ โบราณว่าไว้ไปบ้านไหนเมืองไหนอย่าลืมไหว้ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองจันทบุรีศูนย์รวมแรงศรัทธาและเป็นสถานที่เคารพสักการะของคนเมืองจันทร์ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างขึ้นเมื่อครั้งเสด็จเข้าตีเมืองจันทบุรี ที่นี่จึงเป็นศูนย์รวมความศรัทธ,ธาใครอยากไหว้ขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะและ<า>นั่นล่ะค่ะก็จะเห็นว่าการลงเสียงที่มันเป็นสารคดีท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีการใช้น้ำเสียงที่ผ่อนคลายกว่านะคะแล้วก็มีน้ำเสียงที่ เขาเรียกว่ายังไงฟังแล้วดูฟังสบายหูกว่าไม่เป็นทางการเนาะใช้ภาษาที่เออใช้ภาษาที่มันดูฟังง่ายกว่านั่นเองค่ะแล้วนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่นิวนํามาฝากกันแล้วเดี๋ยวไปดูนะคะว่างานที่มันเสร็จสิ้นออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะสาหรับการ,ร,ก,ารกดติดตามกดไลค์กดแ like, ชร์กด s u b s c r i b e อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งให้กับช่องพูดได้พูดดีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของนิวแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปเต็มๆนะคะเดี๋ยวนิวจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ช่องรายละเอียดของคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพูดได้พูดดีเทคนิคการพูดแล้วก็การฝึกเป็นพิธีกรแบบง่ายๆบายโซนิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะนิวมีงานรับลงเสียงใครสนใจก็อินบ็อกมาได้ค่ะ